โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ ก็ต้องแนะนำก่อนอื่นเลยนะครับ ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับที่อยากจะนำรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยนะครับออกไปเที่ยวต่างประเทศ นะครับ ถามว่าทำได้ไหม ปัจจุบันทำได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีกันว่า ทำอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับรถติดไฟแนนซ์นะครับรถผ่อนอยู่นี่ นะครับ ก็หลายๆคนก็ผ่อนอยู่นะครับ แต่บางคนก็ซื้อสดมานะครับ ก็สามารถนำออกนอกประเทศได้นะครับ แต่ว่าต้องผ่านบริษัททัวร์ นะครับ เขาถึงจะอนุญาตให้ออกนอกประเทศได้ นะครับ อันนี้บริษัททัวร์เขาแนะนำมานะครับ ผมก็เอามาแชร์ให้เป็นข้อมูลเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ในปี 2023 นี้ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงื่อนไขเนี่ยคุณสมบัติของรถที่จะนำออกไปได้เนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนได้เลยว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำ Finance ที่ผมใช้อยู่นะ ก็คือของกรุงศรีนะครับ หรือเรียกว่ากรุงศรีออโต้นั่นแหละ เราจะมาดูเงื่อนไขแล้วก็ยกตัวอย่างเคสของกรุงศรีให้ดูที่ผมทำมาแล้วเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค คุณสมบัติของรถนะครับที่จะนำออกต่างประเทศเนี่ย ต้องมีหลักๆเลย 3 ข้อง่ายๆนะครับ 3 ข้อเลยง่ายๆนะครับ 1 คือรถ ที่เราผ่อนมาแล้วเนี่ย ต้องผ่อนมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน หรือ 1 ปีนะครับ 12 เดือนหรือ 1 ปีก็คือเราจ่ายมาแล้วเนี่ย ครบปีหนึ่งละเขาถึงจะเข้าเงื่อนไขในการขอหนังสือได้ นะครับ ส่วนข้อที่2นะครับมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยหรือว่ารถที่เราจะนำออกไปเนี่ยนะครับต้องมีประกันภัยชั้น1นะครับประกันภัยชั้น 1 อายุไม่น้อยกว่า 6 เดือนด้วยนะ สมมุติว่า 1 ปีที่เราทำประกันชั้น1เนี่ยนะครับเราจะสามารถเที่ยวได้แค่ 6 เดือนแค่นั้นเอง นะครับในส่วนของกรณี Finance นะครับเขาจะให้ เงื่อนไขมันมีแค่นั้น ก็คือในช่วง 6 เดือนแรกที่เราทำประกันชั้น1เนี่ยเราสามารถเที่ยวต่างประเทศได้เลย นะครับ แล้วก็3นะครับคนที่ผ่อนรถอยู่ นะครับหรือ Finance อยู่เนี่ยนะครับต้องมีเครดิตดีนะครับไม่ค้างชำระค่างวดนะครับไม่มีประวัติจ่ายล่าช้านะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหลักเลยในการผ่านการพิจารณาว่าคันนั้นคนนั้นเคสนั้น จะได้รับการพิจารณาให้นำรถออกต่างประเทศไหมนะครับนี่ก็คือ 3 ข้อหลักๆนะครับกรณีที่จะนำรถออกนอกราชอาณาจักรของ Finance กรุงศรี นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเอกสารประกอบการยื่นขออนุมัติบ้าง นะครับของกรุงศรีนะครับใช้อยู่ด้วยกัน 6 หัวข้อนะครับ 1เลยคือสำเนาบัตรประชาชน นะครับ 2. สำเนาพาสปอร์ต นะครับ 3. สำเนาใบขับขี่ นะครับ 4. กรมธรรม์ประเภทประกันภัย ชั้นที่ 1 ก็คือป.1 นั่นแหละนะครับ 5. คำขอนำรถออกนอกราชอาณาจักรนะครับ และข้อ 6 ก็คือแบบฟอร์มนะครับคำขอยืมใบคู่มือจดทะเบียนรถนะครับในส่วนของข้อที่ 5 และข้อที่ 6 เนี่ย ในทางเว็บไซต์เนี่ยเขามีให้ดาวน์โหลดนะครับสามารถเข้า Google และพิมพ์คำบอกว่าพิมพ์คำนี้ได้เลยว่าคำขอนำรถออกนอกราชอาณาจักรใน Google เลยนะครับของกรุงศรีเขาก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ข้อที่ 6 ก็คือแบบฟอร์มคำขอยืมใบคู่มือจดทะเบียนนะครับนี่ก็มีให้ดาวน์โหลดได้เหมือนกันแต่ถ้าใครนะครับ ไม่สะดวกก็ด้านล่าง description ของคลิปนี้นะครับก็จะมีไฟล์ที่ผมแชร์ไว้ให้อยู่นะก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับในนั้นก็จะมีรายละเอียดบอกเหมือนกัน นะครับ เอกสารที่เราใช้เดินทางต่างประเทศเนี่ยสำหรับรถจักรยานยนต์ นะครับที่ต้องส่งให้บริษัททัวร์ทำเรื่องก่อนเดินทางนะครับในกรณีนี้เราผ่านทัวร์เราก็ต้องส่งเอกสารเนี่ยให้เขาก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อทำการเตรียมเอกสารให้เรานะครับในการรูปถ่ายในการเดินทางเนี่ย จะมี2กรณีนะครับเป็นรูปถ่ายก็ได้ หรือว่าเป็นสำเนาก็ได้แต่ถามว่าทำไม ต้องมีทั้งเป็นรูปถ่ายและเป็นสำเนานะครับก็หลายๆคน กลัวการนำเอกสารของตัวเองเนี่ยนะครับไปใช้ในทางอื่นนะครับเขาก็จะอยากเซ็นสำเนาถ้าเซ็นสำเนานะครับเพื่อนๆต้องส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปเองนะครับไปที่บริษัททัวร์โดยตรงนะครับ ถ้าถ่ายเป็นรูปนะครับตัวนี้เราจะยังไม่ต้องเซ็นสำเนา เดี๋ยวเราจะต้องไปเซ็นวันจริงอยู่ที่งานอีกทีหนึ่ง นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากรณีการนำรถออกนอกราชอาณาจักรเนี่ยที่เราต้องส่งให้บริษัททัวร์เนี่ยผมแบ่งออกมาเป็น3กรณีให้เพื่อนๆได้ชมแล้วกันกรณีที่1ก็คือรถมีเล่มเขียว นะครับกรณีที่2ก็คือรถที่ผ่อนอยู่หรือรถติดไฟแนนซ์นั่นแหละนะครับและกรณีที่3เนี่ยเป็นรถที่มีเล่มเขียวแต่รถไม่ได้ชื่อตัวเองนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดู3ตัวอย่างกันแล้วกัน นะครับจะได้รู้ชัดเจนไปเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกรณีที่1ก่อนนะครับในส่วนของรถที่มีเล่มเขียว นะครับก็คือสิ่งที่เราต้องใช้มีหลักๆอยู่5อย่างแค่นั้นเอง นะครับ1ก็คือพาสปอร์ตนะครับตัวนี้ อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้อย่างที่ผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ ถ่ายรูปนะครับให้ชัดเจนนะครับ2เล่มทะเบียนรถก็คือเล่มเขียวนั่นแหละนะครับเราจะต้องถ่ายหน้าที่เป็นหน้าผู้ถือครองหน้าปัจจุบันนะครับถ้าเป็นชื่อเราก็ถ่ายรูปที่เป็นหน้าชื่อเรานะครับ แล้วก็ 2.1 นะครับเป็นหน้าที่เสียภาษีนะครับนั่นจะเป็นหน้า16นะครับนั่นก็เพื่อนๆก็ถ่ายรูปไปด้วยแต่นะครับหากใครยังไม่ได้อัปเดตเล่มเป็นปีปัจจุบัน ก็ให้แนะนำเป็นการถ่ายรูปป้ายภาษีมาแทนที่เป็นป้ายสี่เหลี่ยมหรือป้ายวงกลมที่เขาเรียกกัน นะครับใช้ตัวนั้นแทนก็ได้นะครับ3คือพรบนะครับที่รถทุกคันจะต้องมีแล้วเนาะทำก่อนเสียภาษี นะครับแล้วก็4เป็นบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาบัตรประชาชนก็ได้นะครับแล้วก็5ใบขับขี่หรือสำเนาใบขับขี่ นะครับกรณีที่รถมีเล่มเขียวเนี่ยก็จะใช้เอกสารไม่เยอะนะครับก็จะใช้แค่นี้เองก็สามารถไปเที่ยวได้แหละนะครับโอเค มาดูกรณีที่2นะครับก็คือกรณีที่รถผ่อนอยู่หรือติดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับอันดับแรกที่ต้องมีเลยก็คือ1คือพาสปอร์ตเหมือนกัน นะครับ2สำเนาเล่มทะเบียนรถเล่มเขียวหน้าผู้ถือครองปัจจุบันเต็มหน้านะครับแล้วก็สำเนาหน้าบรรทัดรายการเสียภาษีหน้า16เหมือนกันนะครับถ้ากรณีไม่ได้อัปเดต อย่างกรณีที่1ก็คือถ่ายเป็นป้ายภาษีมาแทนก็คือป้ายวงกลมนั่นแหละนะครับ3ก็คือพรบตัวจริงนะครับ4บัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรประชาชนนะครับ5ใบขับขี่ หรือสำเนาใบขับขี่ นะครับ และที่เพิ่มมาก็คือ6หนังสือยินยอมนะครับหรือหนังสือมอบอำนาจจาก Finance นี่แหละครับคือหัวข้อที่เราต้องขอเพิ่มนะครับในส่วนที่รถผ่อนอยู่หรือติด Finance นะครับแต่ละ Finance นะครับต้องบอกว่าแต่ละอย่างก็การขอก็ระยะเวลาไม่เหมือนกันการอนุญาตไม่เหมือนกันเงื่อนไขไม่เหมือนกันก็ให้เพื่อนๆไปศึกษาในส่วนของ Finance ตัวเองดูนะครับว่าตัวเองใช้ของ Finance อะไรอยู่ นะครับบาง Finance ก็ไม่อนุญาตนะก็ต้องเข้าใจด้วย นะครับนี่ก็คือ6ข้อสำหรับรถที่จะต้อง ติด Finance อยู่นะครับอยากจะนำออกไปเที่ยวต่างประเทศสามารถทำได้นะก็เข้าเงื่อนไขตามที่ผมแจ้งไป ในก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูกรณีสุดท้ายนะครับก็คือกรณีที่รถมีเล่มเขียวแต่ไม่ใช่ชื่อตัวเอง นะครับใช้ อยู่6อย่างนะครับ1ก็คือพาสปอร์ตนะครับ2เล่มทะเบียนรถเล่มเขียวนั่นแหละหน้าผู้ถือครองนะครับ 2.1 เป็นหน้าบรรทัดรายการเสียภาษีคือหน้า16นะครับถ้าไม่ได้อัปเดตก็ถ่ายเป็นป้ายวงกลมหรือป้ายภาษีมาแทน นะครับ3คือพรบตัวจริง นะครับ4คือบัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรประชาชน 5สำเนาใบขับขี่ หรือใบขับขี่ตัวจริงนะครับแล้วก็6เป็นหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของรถนะครับให้เป็นชื่อเรานั่นเองก็ง่ายๆมีอยู่แค่6อย่าง นะครับทุกอย่างที่กล่าวมานี้ในทั้ง3กรณีนะครับสามารถส่งเอกสารได้2แบบนะครับแบบที่1คือถ่ายเป็นรูปส่งทางไลน์ให้กับบริษัททัวร์ นะครับแต่กรณีที่1เรา จะยังไม่เซ็นเอกสาร นะครับเราจะไปเซ็นที่วันเดินทางคือก่อนที่เราจะข้ามเราจะมีเอกสารตัวจริงที่บริษัททัวร์เขาเตรียมมาให้เราเนี่ยเซ็นนะครับกรณีที่2นะครับกรณีที่เพื่อนๆอยากเซ็นเอกสาร ไปให้ Finance เองกรณีนี้นะครับก็ทำเพื่อเราไม่อยากให้เขาเอาเอกสารเราไปใช้ในทางอื่นหรือป้องกันเอกสารนั่นแหละนะครับสามารถทำได้แต่เงื่อนไขก็มีคือเพื่อนๆคือเซ็นสำเนาทั้งหมดนะครับก็ตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไปนี้ ส่งไปให้บริษัททัวร์เองต่างหากนะครับส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับทั้งหมดที่กล่าวมานี้ใน3กรณีแรกนะครับก็คือการที่เราจะต้องส่งเอกสารให้บริษัททัวร์นะครับทำเรื่องก่อนเดินทางเป็นรูปถ่ายหรือว่าเป็นสำเนาให้กับบริษัททัวร์ นะครับทีนี้มาดูกันว่าวันที่เราเดินทางจริงๆเนี่ย นะครับเราต้องมีอะไรไปบ้างถืออะไรบ้างนะครับแบ่งได้เป็น3กรณีเหมือนกันเหมือนกับการส่งเอกสารเลยนะครับ กรณีที่1ก็คือรถที่มีเล่มเขียวนะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้เลยคือ1พาสปอร์ตตัวจริง นะครับ2เล่มทะเบียนรถนะครับเล่มเขียวตัวจริง นะครับ3พรบนะครับตัวจริงนะครับ4ป้ายภาษีป้ายวงกลมตัวจริงนะครับต้องติดรถให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็5เป็นป้ายทะเบียนรถตัวจริงนะครับเราต้องติดให้ชัดเจนนะครับป้ายทะเบียนไม่ขูดไม่ลอกนะครับตัวเลขไม่ลบไม่หายนะครับตัวนี้ก็ต้องมีให้ชัดเจนนะครับ6บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ7ใบขับขี่ตัวจริงนะครับแล้วก็8สิ่งที่เพิ่มมาก็คือสำเนาทะเบียนบ้านอันนี้ต้องถือติดตัวไปด้วยนะครับในส่วนของกรณีรถที่มีเล่มเขียวนะครับ ทีนี้มาดูกรณีที่2ก็คือรถที่ติดไฟแนนซ์นะครับวันเดินทางจริงเราจะถืออะไรไปบ้างนะครับ1ก็คือพาสปอร์ตตัวจริงนะครับ2พรบนะครับ3ป้ายภาษีป้ายวงกลมตัวจริงนะครับติดรถให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ4ป้ายทะเบียนรถนะครับที่เราต้องติดตัวรถให้ชัดเจนนะครับ5บัตรประชาชนนะครับ6ใบขับขี่7สำเนาทะเบียนบ้านคือสิ่งที่เพิ่มมานะครับใน จากกรณีรถเล่มเขียวก็คือเป็นหนังสือยินยอมนะครับจาก Finance นะครับเป็นหนังสือมอบอำนาจนะครับที่เราจะต้องถือตัวจริงไปด้วยในวันเดินทางนะครับ ทีนี้มากรณีที่3นะครับก็คือกรณีรถที่มีเล่มเขียวแต่ไม่ใช่ชื่อเรา นะครับก็เตรียมเหมือนกันเลยคือ1พาสปอร์ตนะครับ2พรบ นะครับ3ป้ายภาษีป้ายวงกลมตัวจริง นะครับ4ป้ายทะเบียนรถนะครับติดรถให้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ5บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ6ใบขับขี่ตัวจริงนะครับ7สำเนาทะเบียนบ้านและ8หนังสือมอบอำนาจนะครับจากเจ้าของรถนั่นเองนะครับก็เป็น3กรณีง่ายๆยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าไปเดินทางต่างประเทศเนี่ย ไม่ได้ยากเลย นะครับ ถามว่าทำไมเราเตรียมอีกตัวจริงไปนะครับส่วนอะไรที่เหลือก่อนหน้านี้นะครับที่เราส่งให้ทัวร์นั้นเขาก็มีเอกสารเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับวันเดินทางเราก็แค่ให้เอาตัวจริงไป นะครับใครที่ผ่อนอยู่ก็แค่เอาหนังสือมอบอำนาจหรือหนังสือยินยอมจากไฟแนนซ์ไปด้วยแค่นั้นเองนะครับก็นำรถข้ามประเทศได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ ทีนี้มาอยู่ในค่าบริการปัจจุบันนะครับ เดือนนี้ที่เราไปเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับก็เดือนที่ผมเตรียมเอกสารเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายต่อคันของรถก็จะอยู่คันละ 2,000 บาท นะครับถ้าไปเยอะหรือไปหลายคันก็อาจจะราคาแล้วแต่นะครับลองคุยกับทัวร์ดูนะครับแต่ที่เราใช้ก็คือคันละ 2,000 บาท นั่นเองง่ายๆนะครับเราจะส่งเอกสารทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานี้ไปให้บริษัททัวร์ล่วงหน้านะครับอย่างน้อยนะครับ7วัน นะ ก่อนเดินทาง7วันหนังสือต้องส่งทัวร์ทั้งหมดแล้วที่กล่าวมานี้ นะครับเพื่อที่เขาจะได้ทำการขออนุญาตทางททท.ลาวเพื่อที่จะให้เราเข้าไปในประเทศเขานะครับอันนี้ก็ทางบริษัททัวร์ก็จะทำให้เลยทั้งหมดนะครับก็สะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ไปแค่นั้นเอง แต่มีอย่างหนึ่งที่ต้องแนะนำในการถ่ายรูปนะครับเอกสารทั้งหมด นะครับเพื่อนๆต้องถ่ายรูปให้ชัดเจน นะครับถ่ายรูปให้ชัดเจนไม่มีนิ้วมือนะเอกสารต้องกลางแบบว่าแบนๆอย่างเงี้ยเลยนะครับแล้วก็ถ่ายให้ชัดเจนหรือจะสแกนไปก็ได้ในแอปสแกนนะครับต้องไม่มีนิ้วมือติดเข้าไปในรูปถ่ายนะครับอันนี้เป็นข้อห้ามเพราะฉะนั้น ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปให้ชัดเจนส่วนส่งไปแล้วเดี๋ยวทางทัวร์เขาจะเช็คให้เองว่าเอกสารเนี่ยโอเคตรงไหนต้องแก้อะไรต้องแก้ก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ โอเคหากมีใครสงสัยติดตรงไหนนะครับที่อยากจะถามผมเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาได้ นะครับเดี๋ยวผมจะยินดีตอบทุกคำถาม นะครับแล้วก็ ฝากติดตามการเดินทางของพวกเราด้วยในคลิปต่อไปนะครับเราจะเดินทางออกไปเที่ยวประเทศลาวนะครับในทางจังหวัดเวียงจันทร์วังเวียงแล้วก็เมืองเฟืองนะครับซึ่งเป็นที่ที่กำลังฮอตฮิตในช่วงนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมจะนำมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยออกเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็เพื่อนๆประมาณ10คัน โอเคยังไงฝากด้วยนะครับหากมีใครข้อสงสัยติดต่อมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์หากใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆ biker ทุกท่านได้เข้ามารับชมได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ